You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
มากันในประเด็นแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเชิญพี่โจเข้ามาอัปเดตในฝั่งของตัว Evergrande ต่ออสังหาบ้านเรานี่ครับพี่โจ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
โอเค ก็วันนี้เรามีคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับหุ้นอสังหาไทยต่อกรณีประเด็นปัญหาสภาพคล่องของ Evergrande นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าปัญหามันจะลุกลามบานปลายไปขนาดไหน พรุ่งนี้นี่ดิวละ ดอกเบี้ยจะจ่ายหรือไม่จ่ายใช่ไหมครับ บอมพูดไปเมื่อกี้นี้ แปดสิบสามจุดห้า
ใช่ครับ
ล้านเหรียญ ถ้าไม่จ่ายก็ on par คือทุกคนก็คิดว่าไม่จ่าย แต่ถ้าจ่ายก็เอ้ยมันก็เป็น positive catalyst เข้ามา คราวนี้ก็ต้องไปดูว่า ยี่สิบเก้า ตกลงอีก สี่สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยจะจ่ายไม่จ่าย อันนี้ก็คือเป็นเป็นระยะสั้นนะครับ แต่ว่าเท่าที่เราคุยหรือว่าเท่าที่เราดูคอมเมนต์จาก analyst หลาย ๆ แห่งทั่วโลกเนี่ย ก็จะพบว่าทุกคนก็คาดหวังแหละว่ารัฐบาลจีนจะเป็นคนเข้ามาควบคุมไม่ให้ปัญหาบานปลายไปยังบริษัทอสังหาริมทรัพย์อื่น ๆ รวมถึง stakeholder ต่าง ๆ ของ Evergrande นะครับ ซึ่งก็ in line กับที่เราคุยกับ Developer ไทยหลายเจ้านะครับ ที่ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนก็ยังยังให้น้ำหนักไปที่รัฐบาลจีนว่าจะสามารถควบคุมประเด็นปัญหาตรงนี้ได้ไม่ให้บานปลายนะครับ ก็เลยเอ่อคือตอนนี้ก็เทรนไปในมุมที่ว่าเชื่อว่าปัญหาไม่บานปลายเป็นหลักเพราะว่าเชื่อมั่นในรัฐบาลจีน แต่ว่าเราไม่รู้หรอกรัฐบาลจีนจะจะใช้ไม้อ่อนหรือไม้แข็งเพราะว่าก็อุตส่าห์ที่จะควบคุมสิ่งที่ที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือเรื่อง bubble ในใน property ราคาที่ขึ้นมาแรงสภาพคล่องอะไรกันได้เยอะแล้ว จะปล่อยง่ายๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ คราวนี้เองเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เรามามาดูก็คือว่าอ่ะแล้วแล้วถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะมีแค่ไหนนะ ถ้ามันมีมันจะส่งผลยังไงกับ
อืม
property ในเมืองไทยบ้าง ซึ่งเราก็วิเคราะห์ออกมาเป็น สอง ประเด็นหลักก่อนนะครับ ประเด็นที่ หนึ่ง ก็คือสภาพคล่องของตัว developer ไทย เอ๊ะมันเป็นประเด็นเดียวกันกับ Evergrande เนอะเป็นประเด็นเดียวกันกับเอ่อ developer จีนที่เขามีการกู้ ดี อี สูงๆเนี่ย ไทยเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางแบงก์ชาติเรานะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วที่มีการออกมาตรการ Macro Prudential นะครับที่ควบคุมเรื่อง แอล ที วี แล้วก็ลดปัญหาการเก็งกำไรในในโครงการโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมในเมืองไทยไปเยอะนะครับ ตอนนั้นก็ก็กระทบเยอะแหละ เพราะกำไรของ สิบเอ็ด บริษัทที่เรา cover มันหายไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วไอ้ปีปีหนึ่งหนึ่งเก้า คราวนี้ปีที่แล้วมาโดนเพิ่มอีกมาโดนโควิด สิบเก้า นะครับก็กำไรหายไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งสองปัจจัยเนี้ยมันทำให้ developer ระมัดระวังตัวในการพัฒนาโครงการเยอะขึ้นเยอะเลยที่ดินก็ซื้อน้อยลง การทำคอนโดต่างๆที่สร้างก็ก็ไม่ได้เปิดกันมาเยอะเลยเร่งแต่ขาย inventory กันซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในมุมสภาพคล่องเนี่ยถ้าดู ดี อี ratio เนี่ยเอ่อถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า เท่าเนี่ยเอ่อปกติแล้วมันต้องหนึ่ง หนึ่งกว่าเนี่ยก็ทุกคนระมัดระวังเพราะฉะนั้นในมุมสภาพคล่องของไทยแตกต่างจากตัวเมืองจีน Evergrande ห้าเท่าเนาะแล้วก็บริษัทอื่นๆอาจจะมีระดับสองเท่าสามเท่าบ้างอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นไทยในในมุมตรงนี้เราก็กังวลน้อยนะอาจจะมีแค่บางบริษัทที่มีปัญหาเฉพาะตัว นะครับก็ก็อาจจะมีตรงนั้นแต่ว่าถ้าภาพรวมๆไม่มี ส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องลูกค้าต่างชาติล่ะอ่ะ คราวนี้เขาเขามีปัญหาประเทศเขาคนจีนปกติแล้วเนี่ยมาซื้อ property ไทยก็เป็นรายรายต้นๆนะเป็นเป็นเบอร์ต้นๆถ้ารวมฮ่องกงด้วยก็จะมีการ transfer มาประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของการที่ต่างชาติเนี่ยมีการ transfer เงินมา figure ที่เจ็ดนะครับก็จะแบ่งเป็นเป็นเห็นในส่วนของแต่ละประเทศชัดเจน เอ่อจีนกับฮ่องกงเยอะแล้วก็ลองลงไปเป็นสิงคโปร์เป็นไต้หวันอะไรก็ว่ากันไป
โอ้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยพี่โจ
เอ่อตรง ใช่
อืม
ฉะนั้นก็คือก็คือเยอะมากแหละเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในในมุมตรงนี้คนก็เอ๊ะแล้วแล้วคนใหม่จะมาซื้อไหมอ่าซึ่งตรงเนี้ยตอบยากแล้วเป็นคำถามที่ที่บอมตั้งมาเมื่อสักครู่นี้กับทางนักลงทุนว่าเอ๊ะ คนเมืองจีน property price ลงมันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันแต่ว่าในในส่วนของเราตรงนี้เนี่ย
ได้พี่
เอ่อเราคิดว่า impact เนี่ยมันจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าคนจีนเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็อยากที่จะมาซื้อ property ต่างประเทศในในหลากหลายเหตุผลจริงๆถ้าไม่มีเรื่องนี้นะปีหน้าเราคิดว่า เอ่อกำลังซื้อของจีนจะกลับมาเป็นตัวช่วย property เมืองไทยด้วยซ้ำไปนะเราขอเป็น positive นะจากการเปิดประเทศเพราะว่าช่วงที่ขายไม่ได้สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเปิดประเทศไม่ได้เนี่ยคนจีนซื้อน้อยลงน้อยลงเยอะเลยถ้าดูกราฟทางด้านซ้ายมือเนี่ยตัว transfer ของของเงินที่มาจากต่างประเทศเนี่ยมันลงมาตลอดทางนะครับกับประเด็นที่สองที่โดนถามเยอะเลยเมื่อวานนี้ก็คือในเรื่องของ backlog อ่ะไอ้เมื่อกี้นี่ของใหม่ แล้วของเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยกระทบเยอะไหมนะครับเราก็ไปทำการบ้านมานะครับก็สรุปเป็น figure ที่ห้านะครับ ในรายบริษัทเลยว่าณสิ้น คิว สอง ที่ผ่านมาเนี่ยใน backlog ที่ทุกคนมีรวมๆกัน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ย มีต่างชาติเท่าไหร่
โอ้โห อนันดา
อ่าก็จะมีว่า
อืม
อนันดาถ้าเป็นต่างชาติเยอะสุดเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นพฤกษาเป็นแสนสิริที่มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน backlog นะครับคือขายไปแล้วนะอันนี้ กำลังจะโอนอยู่เนี่ยแล้วถ้าเกิดแบ่ง
อืม
break down ลงไปนิดนึงเป็นคนจีนกับฮ่องกงรวมกันกับประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะพบว่าอนันดาแสนสิรินะครับแล้วก็พฤกษาก็จะมีระดับประมาณสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่มี exposure สูงสุดเพราะในในมุมในมุมความเสี่ยงดูลบก็จะลบนะแต่ถ้ามุมในมุมว่าถ้ากลับมาต่างชาติกลับมาทุกคนก็จะถามสมมติถ้าปีหน้ากลับมาใครจะได้เยอะสุดก็ต้องมาดูว่าเออพวกเนี้ย
ครับ อ๋อ
เออเขาก็มีมีมีการทำการตลาดตรงนี้ได้ได้ค่อนข้างดีมันก็จะเป็นคนที่ที่ได้ประโยชน์ตรงนั้นก็เนี่ยจำภาพตรงนี้ไว้เพราะตัวเลขพวกนี้มันมันเปลี่ยนไม่ได้เยอะหรอกนะครับก็กลับเก็บไว้ใช้ได้
อืม
คราวนี้เองเนี่ย ในส่วนของตรงนี้เองถ้าถ้าเรามา derive ลงไปในรายละเอียดนี่ก็จะพบว่าอ่ะยี่สิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละกันที่เป็นที่เป็น total เนี่ยถ้าแบ่งเป็นคนจีนที่เป็นประเด็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่ จริงๆมันก็ไม่น้อยนะครับ สองหมื่น กว่าล้าน นะครับซึ่ง สองหมื่น
โอ้โฮ
กว่าล้านเองเนี่ยเฮ้ยมันมันดูเยอะมากแต่ถ้าเกิดไปเทียบกับที่เราประมาณว่าปีหน้าทางทางขวาสุดของตารางนี้นะครับ transfer ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้า
เนี่ย มันประมาณสัก
อา
เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเก้าเปอร์เซ็นต์
อา
แล้วก็ไอ้ backlog ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้รับรู้ปีหน้าทั้งหมดนะครับมันก็จะ spread ออกไปปี
ครับ
สองพันยี่สิบสาม ด้วยและครึ่งปีหลังของปีนี้ด้วยนั่นก็เลยจะบอกว่า impact to transfer ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมัน ก็ระดับประมาณสัก ห้า หกเปอร์เซ็นต์ เต็มที่
อืม
นะครับ
อืม
เอ่อถ้าเกิดดูตรงนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็น margin ที่มันสูงกว่าระดับปกตินิดหน่อยถ้าขายต่างชาติเนี่ย เราก็มองว่ายังไงก็ตามเนี่ย worst case ถ้าลูกค้ากลุ่มนี้ไม่โอนเลย
ไม่โอน
นะครับไม่โอนเลยนะซึ่งเป็นไปได้ยากมากเลยอ่ะ เออไม่โอนเลยมันจะกระทบ
อืมเห็นด้วยครับ
bottom line เนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วถ้าไปมองในรายละเอียดอีกเนี่ย
โอเค
ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย มีการดาวมีการมัดจำมาเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาห้องแล้ว นะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นกลุ่มค้าที่มีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้น developer เวลาเขาจะขายเนี่ยเขาก็ต้องมีมีความสบายใจนิดนึงว่าโอนแน่ๆก็เก็บดาวมายี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
มี down payment อืม
เพราะฉะนั้นถ้า worst case เขาไม่โอน developer ก็ยึด พอยึดตรงนี้มาเสร็จปุ๊บเอามาขายบอมลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คอนโดใจกลางเมืองเราซื้อไหมอ่าอันนี้ก็คือเป็นคำถามที่ที่ที่ developer ก็พยายามจะพูดว่าอ่าเราจะซื้อไหมกับตรงนั้นเพราะถ้าซื้อ
อืม อืม ซื้อ <chuckles>
developer ก็คือได้ margin เท่าเดิมนะ ได้ cash flow เท่าเดิมแล้วก็ได้กำไรเท่าเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่าปัญหามีแต่ไม่ได้เยอะแต่จริงๆ
อืม
developer ไม่อยากยึดอยากจะโอนให้มันจบๆแล้วก็
ถูกต้องครับ
ไปพัฒนาโครงการอื่นไม่อยากจะใช้เวลาเนิ่นนานนะครับแล้วถ้ามาดูตอนนี้เองเนี่ยตัว margin นะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นและเรื่อง bargaining power สำหรับ developer เองเนี่ยมันเริ่ม shift กลับไปที่ developer แล้วหลังจากที่ปีที่แล้วลดแลกแจกแถมกันเยอะตอนนี้ก็จะเห็น margin มันค่อยๆฟื้นขึ้นเนี่ยก็คือว่าเขาลดน้อยลงแล้วแหละสถานการณ์ต่างๆเริ่มดีปัญหาด้านเครดิตด้านหนี้สินที่เมื่อกี้เคยบอกว่าเคยเป็นประเด็นในปีที่แล้วมันได้ลดน้อยไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยเอ่อ impact จากตรงนี้เราคิดว่าอาจจะมีในระยะสั้นแต่ว่าไม่น่าจะเยอะมากถ้าปัญหามันไม่ได้ลุกลามบานปลายจนรัฐบาลจีนควบคุมไม่ได้แล้วก็นำมาซึ่งปัญหาเศรษฐกิจและกระทบ จี ดี พี กระทบกำลังซื้อของไทยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นคอมเมนต์ของเราโดยรวมๆเพราะเนี่ยใน sector นี้เราก็ยังคงชอบ leader แหละ นะครับที่เก่งทั้งแนวราบแล้วก็มี backlog สูงนะก็จะเป็น Origin Land and House เอ พี ศุภาลัยแล้วก็ เอ ซี Asset ครับ
อืมได้ครับพี่โจครับเดี๋ยวเรามาแชร์กับให้คุณได้ฟังในเรื่องสองมุมนะครับมุมมองแรกเนี่ยนะครับก็เป็นมุมมองเรื่องของค่าเงิน นะครับ
อืม
คือเราก็ต้องบอกกับนักลงทุนนะครับว่าอันนี้จะแชร์กับคุณฟังก่อนนะว่าตอนช่วงของการ เกิดโควิดเนี่ยนะครับ บาทหยวนบาทหยวนเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณสัก สี่จุดห้า นะครับบาทต่อหนึ่งหยวน นะครับแต่พอหลังจากการเกิดโควิดมาลามมาประมาณเดือนปีกว่าๆเนี่ยนะครับรวมถึงสถานการณ์จีนที่มันก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงเนี่ยนะครับแล้วก็บ้านเราด้วยเนี่ยแต่เน็ตออกมาแล้วเนี่ยทั้งทั้งสองฝั่งเนี่ยตอนนี้กลับกลายเป็น สี่จุดหก เนี่ยนะครับขึ้นมาที่ ห้าจุดสอง นะครับบาทต่อหยวน นะครับซึ่งก็ต้องถือว่าก็ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ผมเลยถามพี่โจแบบนี้ว่าไอ้วิธีการชำระเนี่ยที่เมื่อกี้พี่โจบอกว่ามันมีการโอน down payment มาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นการล็อก rate ตอนก่อนเกิดโควิดที่ประมาณสี่บาทหกสิบกว่าๆเนี่ยนะครับตอนนี้ที่มันขึ้นมา ห้าจุดหนึ่ง แล้วเนี่ยพี่โจกำลังจะมองว่า rate ตรงนี้มันพี่โจอธิบายให้กับคุณฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าวิธีการโอนแล้วก็หยวนที่มันขึ้นจาก สี่จุดหก มาเป็น ห้าจุดหนึ่ง ทุกวันนี้แล้วเนี่ยมันมันส่งผลยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
ครับ ก็โดยภาพรวมๆก็ชัดเจนว่าในมุมของคนซื้อเนี่ยก็จะถ้าซื้อในช่วงดังกล่าว
อืม
คือถ้าเกิดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้บอมต้องต้องไปดูยาวก่อนนั้นเนี่ยค่าเงิน
อืม
บาทกับหยวนเนี่ยมันคนละ direction กันนะ ค่าเงินหยวนเขาเขาเขาแข็งขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครซื้อตรงนั้นก็ต้องมาดูว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเอาดูแค่กรอบที่บอมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับปีกว่าๆเนี่ย
ใช่ อืม
คนซื้อก็คือซื้อถูกลงแน่ๆนะครับเอ่อเงินที่โอนมาเนี่ยในช่วงแรก
ใช่
ยี่สิบถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเนี่ยมันจะโอนมาในช่วงแรกเลย เพราะว่า developer ต้องการ
อืม
secure ความมั่นใจว่าเอ้ย คนกลุ่มนี้ซื้อแน่แล้วถ้าเกิดว่า worst case ไม่ได้ซื้อเนี่ยมันก็จะมี cushion ตรงเนี้ยที่เรากำลังเอามาใช้คุยกันอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแรกก็คงจะจ่ายเลยแหละ
ใช่
ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหกเดือนแรกของการซื้อ แต่หลังจากนั้นเนี่ยคนจีนก็จะมีเกณฑ์การโอนเงินมาที่เมืองไทยว่าต่อคนโอนมาได้ต่อปีไม่เกินเท่าไหร่ซึ่งเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็คือโอนได้ปีนึงสักสองล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อก็เลย
ครับ
turn มาที่มูลค่าของ ตัว unit ที่คอนโดที่เขาสามารถซื้อได้เนี่ยมันตกประมาณสักสี่ล้านห้าล้านที่เขาซื้อกันเพราะโอนมาสองปีปีละสองล้านกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นในในมุมตรงตรงเนี้ยเอ่อไอ้ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่ากลยุทธ์ของคนซื้อเนี่ยทำยังไงถ้าเกิดเขามีเงินปุ๊บเขาโอนเลยปุ๊บมันอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ถ้าเกิดเขาจะโอนช่วงโอนเงินช่วงที่มันมีการโอนกรรมสิทธิ์กัน นะครับช่วงนี้ก็จะได้
อืม
benefit เต็มๆประมาณสักสิบ สิบห้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากค่าเงินหยวนที่ดูแข็งขึ้นเมื่อเทียบกับบาทนะครับเพราะฉะนั้นในมุมนี้ก็เป็น
ครับ
convince อันนึงที่ที่เราก็เคยใช้ประเด็นนี้แหละบอกว่าปีหน้านะครับถ้าถ้าเราเปิดประเทศได้เต็มๆ developer สามารถไปนำไปเสนอขายในส่วน property ที่เป็น unsold inventory ต่อคนจีนและฮ่องกงได้เนี่ยประเด็นค่าเงินก็เป็นประเด็นประเด็นอันนึงที่อาจจะไป convince เขาว่าเอ้ยถ้ามาซื้อเมืองไทยเนี่ยในมุมของ investment return เนี่ยน่าจะได้ค่อนข้างดีถ้าเกิดเขาจะไปซื้อในในประเทศเขาหรือว่าประเทศอื่นๆครับ
โอเคครับอ่ะเรามากันในประเด็นสำคัญนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็มองสองมุม ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเขาก็มีการ offer ผ่านทาง China Evergrande ไปให้กับเจ้าหนี้นะครับว่าอาจจะไม่สามารถจ่ายหนี้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำเลยคือการปรับ restructure นะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลถึงการเริ่ม dump ราคาอสังหานะครับ ซึ่ง China Evergrande เนี่ย property ของเขาเนี่ยก็จะเป็น tier สองกับ tier สามนะครับ แล้วก็เราเริ่มเห็นการ dump ราคาลงมาพอสมควรแล้วนะครับ จากตรงนี้นะครับเราลองดูในฝั่งของ average selling price ในเดือนสิงหาเนี่ยก็ปรับตัวลงมา สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมที่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ หยวนต่อ square meter นะครับ ซึ่งก็ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็มอง สอง มุม มุมแรกเลยคือ สมมุติว่า China Evergrande เขามีการ dump ราคาอสังหาลงมา ซึ่งเราก็ต้องเชื่อนะครับว่าพอเป็นพี่ใหญ่เบอร์สองเนี่ย dump ราคาลงมาเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าซึ่งถ้าสมมุติว่าบ้านเขาอยู่ใน tier สอง tier สามเหมือนกันหรือว่า segment เดียวกันเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบในแง่ของราคาที่ต้องถูก dump ลงมาทั้งตลาดด้วย นะครับซึ่งถ้าสมมติเวลาราคามัน dump ลงมาเนี่ยมันมองมุมมุมหนึ่งคือจากเดิมจีนเองเนี่ยนะครับก็ราคาที่ดินในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมครับตั้งแต่สองพันสิบสี่เนี่ยพุ่งขึ้นมาอย่างมีนัยยะเลยเนี่ยจาก เจ็ดพัน ขึ้นไปเป็น หมื่นหนึ่งพัน ต่อ square meter เนี่ยนะครับพอมันปรับตัวลงมาที่ เจ็ดพัน เหมือนเดิมเนี่ยคนก็รู้สึกว่าเฮ้ย ก็ไม่ต้องออกไปซื้ออสังหาประเทศอื่นๆแล้วสิจากเดิมที่มันแพงมันซื้อไม่ไหวก็มาซื้อไทยมาซื้อเวียดนามหรืออาจจะมาซื้อสิงคโปร์อันนี้คือแล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่มุมมองเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยราคาถ้าสมมติว่ามันปรับตัวลงมาขนาดนี้แล้วคนจีนเองจะออกไปซื้อประเทศอื่นทำไมเนี่ยนะครับพี่โจมองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับแล้วมันอาจจะส่งผลกระทบต่อบ้านเราไหมครับพี่
ครับ ก็เป็นคำถามที่ที่ดีมากนะครับ จริงๆ ถ้าจะตอบเนี่ยตอบไม่ยาก เพราะว่าเราเพิ่งผ่าน เหตุการณ์เหตุการณ์นี้มา เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างก็จะเห็นภาพชัด ก็คือปีที่แล้ว ปีที่แล้วเองเรามีปัญหาคล้ายๆกันเลย
อืม
ความกังวลเรายังไม่เกิดปัญหานะ แต่เรากังวลเรื่องสภาพคล่อง เพราะฉะนั้น developer ก็มีการลด แลกแจกแถมกันเยอะนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี ถูกไหมครับ ใครซื้อทันก็ได้ประโยชน์ไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่เมื่อกี้เราเกริ่นไปละ ว่า bargaining power เริ่มกลับมาที่ developer แล้ว การลดราคามันจบไปนะครับ เอ่อ ลดเยอะๆนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังลดอยู่นะ เพื่อระบาย inventory เพราะฉะนั้น คราวนี้ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นของเมืองจีนตรงนี้ มันเรามองว่ามันเป็น short term คล้ายๆกัน คือถ้าปัญหา China Evergrande จบหรือคลี่คลายไป
อืม
ไอ้เรื่องราคาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ไม่ได้ถูกดัมมาเยอะๆ แบบผิดปกติแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เป็นช่วงโอกาสของ เอ่อ investor ที่จะเข้าไป ลงทุนในส่วนของอสังหาริมทรัพย์จีนบนเหตุการณ์ที่ไม่ปกตินะครับแบบนี้
อืม
แล้วเราเชื่อว่า เอ่อ แต่ว่าเราเชื่อว่ามันไม่ได้ลากยาวมากนะ มันก็คงจะจบในระยะเวลาสั้นๆเป็นหลักอาจจะปีถึงสองปีขึ้นอยู่กับไซส์ของ impact มันมากน้อยแค่ไหน เพราะเนี่ยในระยะสั้นก็คงจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าระยะกลางถึงยาวก็ต้องยอมรับว่า property มันไม่ใช่ว่าเรามีเงินทั้งหมดทุกคนในโลกนี้แล้วเห็นโอกาสแล้วซื้อวุบเดียวจบไม่ใช่ มันเป็น revolving มันมี pent up demand ปีใหม่เกิดขึ้นมาคนเกิดขึ้นคนเริ่มมีกำลังซื้อขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาดูว่าไอการลงทุนที่เราจะลงเนี่ยณจุดใดจุดหนึ่งที่เรามีกำลังเนี่ย ตรงไหน มันพร้อมมันเหมาะสมมันมันจะสร้าง return ให้เราได้มากกว่ากันถ้ามองในมุมนักลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้โอเคทุกคนอาจจะไปโฟกัสที่จีนว่ามันจะลงไปแล้วซื้อ เงินมันอาจจะกลับไปตรงนั้นเราอาจจะไปขายเขายากแต่ถ้าปีหน้าล่ะปัญหามันถูกแก้ไปเยอะแล้ว
อืม
property มันไม่ได้ถูกบีบขนาดนี้อ่ะมันขึ้นมาเยอะแล้วณจุดนั้นที่เราไปขายของเขาได้พอดีเนี่ย
โวกลับมา อืม ครับ
วิวของเรากับที่เขาอาจจะ ไม่ได้ต่างกันแต่ว่าเราจะได้ในเรื่องของ diversification benefit ของคนซื้อมากกว่าเพราะว่าการซื้อ property ต่างประเทศต้องยอมรับว่าอันดับหนึ่งเป็นเรื่องการลงทุนแหละแต่ว่าเรื่องอย่าง
อืม
อันดับที่สองกับสามมันมันยังมีประเด็นอื่นเรื่อง diversification เรื่องเป็นมรดกตกทอดเรื่องการเอ่ออยู่อาศัยจริงหรืออะไรทำนองนี้มันก็จะมีส่วนอื่นที่มันมากกว่าในส่วนการลงทุนเข้ามาเพิ่มเติมเพราะเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสระยะสั้นของ investor ที่จะเข้าไปทำอะไรตรงนี้นะส่วนระยะกลางถึงยาวเราคิดว่าภาพมันก็จะกลับมาที่เดิมแล้วก็เราคิดว่าในเมืองจีนเนี่ยไอ้ราคา property price คงไม่ได้ขึ้นเร็วและแรงมากเหมือนในอดีตแล้วแหละเพราะว่าทุกคนคงมี
อืม
บทเรียนแล้วว่าการทำแบบนี้มันทำให้รัฐบาลจีนออกมาตรการที่เข้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่เชื่อว่ารัฐบาลจีนจะมาอุ้ม Evergrande เต็มตัวก็ต้องคงต้องปล่อยให้มันเกิดปัญหาแหละเพราะฉะนั้นก็จะเป็นว่าถ้าเป็นคนอื่นๆจะทำให้เกิดอีกก็ผมก็ไม่ได้ช่วยคุณนะแต่ผมช่วยระบบแต่ผมไม่ได้ช่วยคุณเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีปัญหาไปนะก็จะเป็นบทเรียนให้ให้กับคนเหล่านี้ไม่ได้ทำอะไรที่มันเอ่อ
อืม อืม
leverage เกินตัวมากขึ้นนะครับ
โอเค ชัดเจนมากครับ พี่โจครับ ทิ้งท้ายนิดนึงครับ ในฝั่งของ recommendation ครับ
ครับก็ในส่วนของกลุ่มอสังหาเนี่ยตอนนี้เป็นเป็น neutral view นะจริงๆลึกๆเนี่ยเรามองว่าเราจะมีมุมมอง slightly positive ด้วยซ้ำไปเพราะปีหน้าเองเนี่ยตัว growth ของ อี พี เอส growth ของอสังหาเนี่ยน่าจะมากกว่าเซ็ตนะครับอันนี้แอบแอบแอบพินไว้นิดหนึ่งเราทำไว้ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราดูอี
อืม
พี เอส growth ของกลุ่มกลยุทธ์เราเนี่ยณตอนนี้ทำแค่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเพราะปีนี้แหละปีนี้มันขึ้นมาเยอะแหละห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์พลังงานมันกลับมาจากปีก่อนที่ติดลบไปสี่สิบกว่าเพราะฉะนั้น
ใช่
property เองเนี่ยปีนี้โดนกดเยอะปีหน้ามันจะมีการฟื้นตัวของหลายๆส่วนนะครับทั้งทั้งบ้านมาด้วย
อืม
recurring income มาด้วยเพราะฉะนั้นมันอาจจะดูดีกว่าเซ็ตนิดหน่อยนะเพราะเรามีมุมมองอาจจะ slightly positive แต่ว่าอยากจะขอให้ข้าม ตัวไตรมาสสามไปก่อนเพราะไตรมาสสามเดี๋ยวประกาศ pre-sale อะไรกันออกมาคนก็จะว้าย ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยก็ก็มันหยุดไป
เออ
ตั้งหลายวันมีปิดแคมป์คนงานไปคนไปซื้อบ้านไม่ได้
เออ ใช่
คิว สาม มันต้องออกมาไม่ดีทั้ง pre-sale แล้วก็การรับรู้รายได้เราทำกำไร คิว สาม ลดลง year on year Q on Q นะครับแต่จะไปฟื้น คิว สี่ แล้วก็ปีหน้าโตเยอะเพราะเนี่ย คิว สาม พองบออกเสร็จปุ๊บหรือเรื่องราวร้ายๆตรงนี้เนี่ยมันผ่านไปเนี่ยนะครับเราก็คิดว่าเป็นโอกาสในการสะสมหุ้นและปีหน้าเนี่ยน่าจะ perform ได้ค่อนข้างดีนะครับเราก็ยังคงชอบ leader แหละนะครับคนที่มี story ด้วยแล้วก็เป็น leader ด้วยก็จะเป็น Origin กับ Land and House เป็น first tier นะครับส่วน second tier ก็จะเป็น เอ พี Supply แล้วก็ เอส ซี นะครับตามลำดับครับ
โอเค ชัดเจนมากเลยครับ วันนี้ขอบคุณพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ